สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านอยู่ในรายการ Ki RiGamer และอยู่ในเกม No More Room in Hell มาเก็บขวานก่อนนะครับ กดเก็บก็คือกด E นะฮะเฮ้ยโอ้ยไม่ได้ แลกกับอะไรวะ น่าจะ ยิ่งกดที่ขวานะครับเยี่ยมเราได้ เป็น มีสปาร์ตา มีอะไรแมวปืน อยู่ในด่านอะไรวะเนี่ยอันนี้มันเลขอะไรวะเนี่ย เอาไปใช้อยู่ไหนวะเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยเลื่อยโอ้ยเก็บมา อาจจะเอาอะไรอยู่ไหน เอา อยู่ไหนวะเนี่ย เกมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เราได้ปืนนะ ขวานมา อะไรไม้ทำอะไรได้เก็บไว้ก่อน ขวานพอแล้ว มีอะไรใช้บ้างมีปืน ก็จะ มีไฟฉายเยี่ยม จะเอ มันด่าอะไรวะเนี่ย เกมนี้สำหรับคน ดี เล่นแล้วตายแล้วก็ไปยิง zombie ใหม่ ไปเรื่อยเล่นไปเรื่อย มีอะไรวะ เอาไม่ได้กระจก เฮ้ย เย็ดแล้วโอ้ เย็ด เจอเว้ย เก็บไปเก็บ เอานี่เดี๋ยว เลเวลแลกกับขวานแน่นอนนะ เย็ดนี่นะ เลื่อย เลื่อยไม่เอา ไปไงวะ ไปไงวะเนี่ย ลงไงวะบันไดลงอยู่ไหน อะไรวะ มันคืออะไร อ๋อที่ขัดรถครับ เสียงเหรอ เฮ้ยอยากลงแล้วเนี่ยลงไงวะทางไหนทางลง ทางลงอยู่ไหน ยี่ทางลงหาเจอ ลง มันมีอะไรซ่อนมา น่าจะเป็นการแบบ ทางลงอยู่ไหนวะเนี่ย มันนี่อะไรวะโต๊ะ เสียงใครร้องไห้วะ มีอะไร วด เฮ้ยทางลงอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยมีทางลง สัตว์ เหี้ยติด อยู่ด่านเหี้ยแล้วเนี่ย วันหนึ่งเรียกว่าสองวัน11เรียกว่า12สั่งซามากินคุย เฮ้ย เหี้ย รอยเลือดอยู่ตรงนี้ไหม เอาร่องมันไม่มีแถวนี้แน่ ไปดีวะ นี่ไง นี่ไงทางออก กว่าเจอ ไอสัตว์ก็หลงตั้งนาน zombie zombie อ่ะ zombie เหรอ ซอมบี้ เหรอ
I got one magazine left.
ไหนวะ มาดิอะไรเรา ลงไปไง โดดลง เลย
I got one mag left.
โอ้ยเชี่ย Slender เหมือน Slender เลย ลงไปดีไหมเนี่ย มีทางเดียวที่ลงได้วะ ลงไปเลยไหม ลงเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยด้านหลังกู หัวแตก เหลือสัตว์ สัตว์สัตว์ เก็บทีละตัว
I'm out of magazines, Steve.
go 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 ชี้ชี้ชี้ โดน ไอ้เหี้ยไม่โดนไม่โดนว่ะนี่ แตก ฮ่าฮ่า ตัวอะไร ปืน เอาปืนไหมวะ เชี่ยวะ หัวแตก ประตู เยี่ยแม็กหมด แม็กหมด แม็กหมด แตกปืน ชิบ นี่ ไอ้เหี้ยมีลูกไม่บอก ใครวะ สวัสดีโล เดินมาเดินมา ไปแล้วครับดอกแรกไปอีกตัวครับ หัวแตก เฮ้ยเด็กสัตว์เด็ก เด็กเด็กวอย เหี้ยตกใจหมดสัตว์ เก็บ เอ้ย ปืนมีลูกก็ไม่บอก อาจจะ ตู้อะไรวะ ห้องครัว เหี้ยปืนกูแม็กหมด ขอลานออกเลยไหม เดี๋ยว เก็บมา ไอ้สัตว์ <laughs> ลูกโง่ลูกโง่เมื่อปีศาจ เอา เก็บมาใหม่ เอาเหี้ย อะไรวะเนี่ย อะไร ตู้อยู่นู่น ไปไงดี เปิดประตูได้เปล่าไม่ได้ เปิดประตูไม่ได้ ทำไง กลับดี เสียง zombie อยู่ไหนวะ อะไรวะ ไปไม่ได้ทางนี้ ไปแล้วนี่ดีกว่า ไปได้ไหมวะ น่าจะไม่ได้ ดูจากอาการแล้วครับ เหี้ยล็อกอีก ประตูก็เสือกล็อกอีก ทางนี้จะไปไงวะ ล็อกเปล่า เฮ้ยเปิดได้ นี่อะไรวะเยสยูซี่ แลกกับอะไร ไม่เอาไม่ได้วะ อ๋อปืน แลกอันนี้ดีวะ ไรเฟิลออกไป เก็บไม้ เก็บไม้ไปตีหัวพง เกี่ยวไหม โง่ไหม จะอะไรวะนั่น เชื่อวะ สัตว์ ไอ้สัตว์ ยิงไม่พังอีก เปิดประตูไม่มีเอ้ยจะอะไรวะ เก็บดีน้ำมัน ไม่มีรถสัตว์ เปิดไม่ออก ตัวนี้แม่งไปไงวะ ไงยิงงี้กันก่อนนี่แม่ง อ่ะ แม่งหมด ฟัดสะทุน เหี้ยก็สุดยังเลย แม็กหมดเลยแม็กหมดเลย เหี้ย โอ้ เหี้ยแม็กหมดแล้วเนี่ย จริงๆก็ ซีเลยวะ นัดเดียวจอนะครับ ใส่แตกใส่แตกหัวแตก เชียเชีย มึงมาดิมึงมา มาไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูจะโหดไปไหน โอ้โหโอ้ย กระสุนหมด กลับทับกัน กระสุนหมด กระสุนหมดเราต้องใช้ ไหนวะ นี่ นี่ไงเรา ต้องแลก แล้วไหนวะซีเอาไว้ ทำไมเอาไม่ได้วะ ไม่เอาไม่ได้เอา เดี๋ยวนะ ปืนเตรียมหมดอีก เดี๋ยว ทำไมเอาไม่ได้วะ ก็ทิ้งยังไง เก็บไม่ได้ ช่างมัน เราต้องไปเริ่มต้นใหม่ครับ ไปเริ่มต้นใหม่ไม่ได้วะ ตอนนี้มันต้องมีของเลยนะ กระสุนก็หมดอีก ขวานก็ไม่มีลืมเอามา เชดเชดเด้ ไปไงดีวะ เรามีอะไรใช้บ้าง เหี้ยแม็กหมด ใช้มือเปล่า เนี่ยกระสุนอะไรวะ ไปไงดีวะ เชด เหี้ยกลับดีกว่า ไปไงดีวะ What ไปไงดีไปไงดี กลับฐาน กลับสู่ กลับยังไงล่ะเนี่ยแม่งงออยู่ข้างบน ชึบ สัตว์อันนี้ก็ยิงไม่ได้แม็กก็หมดอีก ลันโทษจังวะ ไอ้เหี้ยไม่งโคตรลันโทษเลยสัตว์ วิ่งไปเลยแม่ อันนี้ครับ รวมความพร้อมมาให้ดี จะวิ่งไป ก่อน ทางไหนวะ ทางนี้เลยทางนี้ทางนี้ใช่วะ ไม่รู้ดิ รวบรวมความพร้อมครับ เราจะวิ่งไปครับฝ่าดง zombie ไปแล้วเฮียฮ่าฮ่าฮ่าตามไม่ทันเลยสัตว์ ชิบ เหี้ย เหี้ยเปิดดิเหี้ย ไอ้เหี้ยสัตว์โอ้ย ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยติดบั๊ก บั๊ก บั๊กติดบั๊ก เพื่อตาย ไม่น่าอยู่สั้นเลย โอเวอร์เลยครับแม่งโอ้ยดีปืนมาได้ไงไปไหนวะนี่ โอ้มันทำพี่นะ เฮ้ยลืมบอกไป ว่าเกมเนี่ย มันอยู่ใน Steam นะฮะสามารถเล่น ออนไลน์ได้นะครับมีเงินเก็บอะไรเลยเฮ้ย ไปแช็ค เราต้องเก็บให้หมดเลยครับ งานนี้ชิบหายมันเมื่อกี้แน่ เมื่อกี้แม่งง มีอยู่ไหนมีขวานปืนอะไรเก็บหมด ลูกกระสุนแน่ มีอะไรเก็บหมดครับ ไปทางไหนที่ยังไม่ได้ไปวะ เย็ดไม้เป็นบอล เอาขวานทิ้ง ขวานแรงแล้ว ขวานกว่าจะฟันก็ใช่ ได้ถือใช้ได้นะ เก็บไป ฟัน ซัด เดี๋ยว หาของให้ครบก่อน มันมีแค่นี้วะ ตอนแรกมีเยอะกว่านี้นะ ไปไงดีวะเนี่ย เชด อะไรวะ ประตูแล้ว เชด เสียงใคร ร้องไห้มาเนี่ย เราลงไปเลยดีกว่า เก็บกระสุนเก็บไม่ได้ ทางไหนวะ กำ ไม่จะละ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บใหญ่ ชิ เอาขวานมันเปลือง เป็นอะไรที่เปลืองมากครับถ้าเราวิ่ง ได้ด้วย ง่ายครับ ชี สดนี่ หัวแตก โอ้ย เชีย ใช้ปืนดีกว่า ดีไง แตกหัวแตก เชเจ สังหารสอง ตายเรียบ โก้ เชดมึงเหรอนี่นะเดียวจอดเลยนะ ได้ข่าวว่าแถวนี้กระสุนปืน โอ้ย เด็ก กระสุนหมด ตาย ตายดีแค่นี้ ตายพอเด็ก โอเวอร์ เนี่ยก็ขอจบแต่เพียงนี้ด้วยกันนะครับ สำหรับเกม No More Room in Hell นะฮะสวัสดี